ขอบคุณพี่ๆชาวครีเอเตอร์ทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน คลิปนี้ก็แค่นะคะ เพื่อเข้ารับบริการดูแลสุขภาพนะคะ คุณของหมู่บ้านนะคะ นี่คือหมู่บ้านศาลาประชาคมของหมู่บ้านนะคะ คุณหมอก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้คุณหมอก็ใส่เสื้อของหมู่บ้านนะคะ นี่คือหมู่บ้านศาลาประชาคมของหมู่บ้านนะคะ คุณหมอก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้คุณหมอก็ใส่เสื้อของหมู่บ้านนะคะ นี่คือหมู่บ้านศาลาประชาคมของหมู่บ้านนะคะ คุณหมอก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้คุณหมอก็ใส่เสื้อหมอก็ใจดีใจดีนะคะ คุณหมอก็เดินทางออกมาดูแลพี่น้องประชาชนของเราตามหมู่บ้านนะคะ ตามจุดต่างๆนะคะ คุณหมอมาให้บริการกับพี่น้องประชาชนวัย 65 ปีนะคะ ขึ้นไป หรือที่เรียกง่ายๆก็คือผู้สูงวัยนะคะ ก็คือสวเนาะ สว ขอบคุณพี่ๆชาวครีเอเตอร์ทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน คลิปนี้ก็แค่ ขอบคุณพี่ๆชาวครีเอเตอร์ทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน คลิปนี้ก็แค่ทุกคนนะคะ นี่ก็เดินทางออกมาที่ศาลาประชาคมนะคะ วันนี้คุณหมอก็ออกมาบริการตามหน่วยต่างๆนะคะ มาอำนวยความสะดวกสบายให้กับพี่น้องประชาชนพ่อแม่พี่น้องประชาชน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้บัวชัญญาจะพามาทำงานกันนะคะ วันนี้มาทำงาน ขอบคุณพี่ๆชาวครีเอเตอร์ทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน คลิปนี้ก็แค่หนัก วัดความดันไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้อสมว่างแล้วนั่งนะคะ นั่งรอคุณหมอทำหน้าที่อย่างเดียวเลยนะคะ ก็จัดบัตรโรงพยาบาลอำเภอวังหินของเรานะคะ นี่คือศาลาประชาคมของหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านกะเอินนะคะ หมู่ที่ 15 ตำบล แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ โรงพยาบาลไม่สะดวกสบายนะคะ คุณหมอก็ออกมาให้บริการนะคะ บริการประทับจิตประทับใจนะคะ คุณหมอของเราก็คือคุณหมอทางอำสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้บัวชัญญาจะพามา ทำงานกันนะคะ วันนี้มาทำงาน ประชาชนก็รอนะคะ รอรับบริการจากคุณหมอนะคะ ส่วนหน้าที่ของอสมก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะทำหน้าที่ชั่งน้ำหนักวัดความดันมาให้บริการกับพี่น้องประชาชนวัย 65 ปีนะคะ ขึ้นไป หรือที่เรียกง่ายๆก็คือผู้สูงวัยนะคะ ก็คือสวเนาะสวนะคะ ให้พี่น้องประชาชนคุณพ่อคุณแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็ถ่ายทำให้พี่น้องประชาชนได้รับชมแค่นี้นะคะ ทุกคนนะคะ นี่ก็เดินทางออกมาที่ศาลาประชาคมชัญญาก็มาทำงานนะคะ ร่วมกับคุณหมอนะคะ ร่วมกับคุณหมอของทางโรงพยาบาลอำเภอวังหินนะคะ วันนี้คุณหมอก็ออกนะคะ เพื่อเข้ารับบริการดูแลสุขภาพนะคะ ผลนะคะ เพื่อเข้ารับบริการดูแลสุขภาพนะคะ ผลเสื้อสีฟ้าสวยนะคะ สวยมากผู้สูงวัยของเราก็นั่งรอเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าอสมก็ทำหน้าที่ชั่งน้ำมาให้บริการกับพี่น้องประชาชนวัย 65 ปีนะคะ ขึ้นไป หรือที่เรียกง่ายๆก็คือผู้สูงวัยนะคะ ก็คือสวเนาะสวนะคะ วันนี้คุณหมอก็ออกมาบริการตามหน่วยต่างๆนะคะ มาอำนวยความสะดวกสบายให้กับพี่น้องประชาชนพ่อแม่พี่น้องประชาชนบุสูงอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ตอนนี้พี่น้องประชาชนก็ใจดีใจดีนะคะ คุณหมอก็เดินทางออกมาดูแลพี่น้องประชาชนของเราตามหมู่บ้านนะคะ ตามจุดต่างๆนะคะ คุณหมอนะคะ วันนี้คุณหมอก็ออกมาบริการตามหน่วยต่างๆนะคะ มาอำนวยความสะดวกสบายให้กับพี่น้องประชาชนพ่อแม่พี่น้องประชาชน หมอก็ใจดีใจดีนะคะ คุณหมอก็เดินทางออกมาดูแลพี่น้องประชาชนของเราตามหมู่บ้านนะคะ ตามจุดต่างๆนะคะ คุณหมอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้บัวชัญญาจะพามาทำงานกันนะคะ วันนี้มาทำงานบนหนัก วัดความดันไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้อสมว่างแล้วนั่งนะคะ นั่งรอคุณหมอทำหน้าที่อย่างเดียวเลยนะคะ ก็จัดบัตรของหมู่บ้านนะคะ นี่คือหมู่บ้านศาลาประชาคมของหมู่บ้านนะคะ คุณหมอก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้คุณหมอก็ใส่เสื้อนะคะ เพื่อเข้ารับบริการดูแลสุขภาพนะคะผลนะคะ เพื่อเข้ารับบริการดูแลสุขภาพนะคะคุณหมอนะคะ วันนี้คุณหมอก็ออกมาบริการตามหน่วยต่างๆนะคะ มาอำนวยความสะดวกสบายให้กับพี่น้องประชาชนพ่อแม่พี่น้องประชาชน คิวนะคะ ก็มีการจัดบัตรคิว ให้พี่น้องประชาชนเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็รอคุณหมอเรียกนะคะ ตามลำดับรายชื่อของหมู่บ้านนะคะ นี่คือหมู่บ้านศาลาประชาคมของหมู่บ้านนะคะ คุณหมอก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้คุณหมอก็ใส่เสื้อคิวนะคะ ก็มีการจัดบัตรคิว ให้พี่น้องประชาชนเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็รอคุณหมอเรียกนะคะ ตามลำดับรายชื่อนี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ของหมู่บ้านนะคะ นี่คือหมู่บ้านศาลาประชาคมของหมู่บ้านนะคะ คุณหมอก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้คุณหมอก็ใส่เสื้อหนัก วัดความดันไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้อสมว่างแล้วนั่งนะคะ นั่งรอคุณหมอทำหน้าที่อย่างเดียวเลยนะคะ ก็จัดบัตรอันนี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่ๆ ชาวครีเอเตอร์ทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน คลิปนี้ก็แค่เสื้อสีฟ้าสวยนะคะ สวยมาก ผู้สูงวัยของเราก็นั่งรอเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าอสมก็ทำหน้าที่ชั่งน้ำรอนะคะ วันนี้คุณหมอก็ออกมาบริการตามหน่วยต่างๆนะคะ มาอำนวยความสะดวกสบายให้กับพี่น้องประชาชน พ่อแม่พี่น้องประชาชน แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ หนัก วัดความดันไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้อสมว่างแล้วนั่งนะคะ นั่งรอคุณหมอทำหน้าที่อย่างเดียวเลยนะคะ ก็จัดบัตรอันนี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ โรงพยาบาลไม่สะดวกสบายนะคะ คุณหมอก็ออกมาให้บริการนะคะ บริการประทับจิตประทับใจนะคะ คุณหมอของเราก็คือคุณหมอทางอำของหมู่บ้านนะคะ นี่คือหมู่บ้านศาลาประชาคมของหมู่บ้านนะคะ คุณหมอก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้คุณหมอก็ใส่เสื้อสีฟ้าสวยนะคะ สวยมาก ผู้สูงวัยของเราก็นั่งรอเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าอสมก็ทำหน้าที่ชั่งน้ำรอนะคะ วันนี้คุณหมอก็ออกมาบริการตามหน่วยต่างๆนะคะ มาอำนวยความสะดวกสบายให้กับพี่น้องประชาชน พ่อแม่พี่น้องประชาชนหนัก วัดความดันไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้อสมว่างแล้วนั่งนะคะ นั่งรอคุณหมอทำหน้าที่อย่างเดียวเลยนะคะ ก็จัดบัตรหมอก็ใจดีใจดีนะคะ คุณหมอก็เดินทางออกมาดูแลพี่น้องประชาชนของเราตามหมู่บ้านนะคะ ตามจุดต่างๆนะคะ คุณหมอ อันนี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ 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 วันนี้บัวชัญญาจะพามาทำงานกันนะคะ วันนี้มาทำงาน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้บัวชัญญาจะพามาทำงานกันนะคะ วันนี้มาทำงาน โรงพยาบาลไม่สะดวกสบายนะคะ คุณหมอก็ออกมาให้บริการนะคะ บริการประทับจิตประทับใจนะคะ คุณหมอของเราก็คือคุณหมอทางอำเภอนะคะ วันนี้คุณหมอก็ออกมาบริการตามหน่วยต่างๆนะคะ มาอำนวยความสะดวกสบายให้กับพี่น้องประชาชนพ่อแม่พี่น้องประชาชน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้บัวชัญญาจะพามาทำงานกันนะคะ วันนี้มาทำงาน